อันนี้ก็เป็นทองของตุรกีนะ เห็นเขาว่าใช้ใส่ในตอนวันงานแต่งงานนะครับ ถ้าใครอยากได้ทองได้อะไรก็ลองไปแต่งงานที่ตุรกีนะครับ อาจจะได้ทองกลับมานะครับ
อันนี้เปอร์เซ็นต์ทองเยอะไหม
อันนี้ดูแค่คร่าวๆมัน 90 หน่อย
อ๋อครับ
พอเปิดปุ๊บมันกลายเป็นเงินเลยเนี่ย น้ำหนักมันเท่ากันด้วย พอน้ำหนักมันเท่ากันผมก็เลยไม่เริ่มไม่แน่ใจแล้ว
อย่างงี้ลองเปิดเหรียญหนึ่งก่อน
ได้ใช่อ๋อ90พี่ยิงได้92จ้ะ4เหรียญทองครับใช่มันไม่เหมือนเหรียญเล็กเหรียญเล็กมันเปิดมาแล้วไม่ใช่เลยแต่งงว่าทำไมมันมีเหรียญหนึ่งไม่ใช่ไฮไลท์มันคืออยู่ไอตัวเล็กนี่แหละไอตัวเล็กเนี่ยเนียนน้ำหนักเท่ากันด้วยความคมมันไม่ได้ความหนาแน่นมันอะไออันเล็กเนี่ยมวลเนี่ยไม่เท่ากันทองผมว่าเปอร์เซ็นต์ใกล้เคียงกันเลย1 2 3 4ลุย หลอมเสร็จแล้วนะครับก็รูปร่างอาจจะไม่สวยนะครับเราก็ดูที่เปอร์เซ็นต์นะครับ90 บวกลบนะครับเพราะว่ามันมีตรงส่วนของเป็นสองหูที่มันไม่ใช่ด้วยครับฝากให้เป็นทางเลือกนะครับร้านผมหลอมก็ได้เป็นชิ้นงานก็ได้นะครับมันแล้วแต่ลูกค้าด้วยก็ต้องมาคุยกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเผื่องานสวยอะไรเงี้ยเผื่อจะขยับขึ้นขยับลงกันร้านต้าสำโรงนะครับเดินทางสะดวกลง BTS ศรีด่านได้จอดรถปากซอยด่านสำโรง14ได้เลยนะครับร้านชื่อต้าสำโรงแล้วไว้เจอกันสวัสดีจ้ะ